สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาละจ้ามาละจ้า Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันก็มาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้จ้ามื้อนี้สุกัญญาสิพาพี่น้องอ่ามาเรียนรู้ฮู้นำกัน เรื่องหยังตามมาเบิ่งเลยจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้สุกัญญาพาพาสามีสุกัญญามากินอาหารนอกบ้านนะจ้ามื้อนี้ ร้านอาหารเขาจ้าพี่น้อง เขาเสิร์ฟเบียร์จ้ามื้อนี้เบียร์คนละแก้วนะจ้า คนหลายจ้าพี่น้อง Delicious marito con pane. <laughs> หิวซั่นจ้ะพี่น้อง พามาหาหมอจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องมึงโต๊ะอาหารเขาก็สิมีสำหรับมาจากคนจากคนเนาะจ้า แล้วเขาก็สิมีขนมปังมาให้ด้วยจ้าพี่น้อง เขามีขนมปัง เขามีผ้าสำหรับกันเปื้อน แล้วเขาก็สิมีอันอันน้ำตาลอ่ามายองเนสหรือว่าซอสมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง แล้วเขาก็สิมีน้ำมันมะกอกจ้ะ อันนี้ อันนี้น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอกกับน้ำส้มนะจ๊ะ อันนี้น้ำส้ม อันนี้น้ำมันมะกอก แล้วก็พริกไทยนะจ๊ะ แล้วก็เกลือจ้ะ แล้วก็มีแก้วสำหรับคนกินน้ำ
Ma c'è?
สามีสุกัญญาหิวข้าวจ้ะ ปกติแล้วเขามาแล้วจะบ่ค่อยกินอันนี้แล้วอันกินขนมปังก่อนเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้อ่า นั่งรออาหารจ้ะพี่น้อง สั่งแล้วจ้ะ รออาหารเบิ่งว่าสุกัญญาสิสั่งหยังเนาะจ้ะเนาะ มันหนาวหน้านี่เขาก็เลยอั่นเอาปิดไว้ เอาพลาสติกปิดไว้จ้ะพี่น้อง ถ้าหน้า summer เขาก็สิอั่นถ้าหน้า summer เขาก็จะ เปิด เปิดไอ้ไอ้พลาสติกออกจ้ะ อันนี้โต๊ะนั่งสำหรับสองคนจ้ะพี่น้อง ขนมปังเขามีหลายสีด้วยจ้ะพี่น้อง อันนี้สำหรับขมิ้นเนาะจ้ะ <laughs> ขนมปังมีอ่ะ แล้วก็มีสีดำนำจ้ะพี่น้อง พี่น้องเราเบิ่งแก้วเบียร์เป็นตาฮักตาฮัก <laughs> พี่น้องเบิ่งแก้ว แก้วเบียร์เป็นตาฮักตาฮักสุกัญญากินแก้วน้อย สามีสุกัญญากินแก้วใหญ่ <laughs> มาและจ้าอาหารจ้าพี่น้อง อาหารของสามีสุกัญญาเราสั่ง Come si chiama marito?
Cotoletta.
Cotoletta จ้า Cotoletta ก็คือ Come si chiama ไออ่า carne o maiale o pollo?
Carne, non lo so.
อ๋อ เนื้อชุบแป้งทอดจ้ะพี่น้องแล้วก็มันฝรั่งนะจ้ะแล้วก็ก็มีอ่าผักสลัดให้น้อยนึงกับบักนาวจ้ะพี่น้อง ของสุกัญญา ของสุกัญญาก็จะเป็นอ่าสเต็กเนื้อจ้ะอ่าก็มีชีสจ้ะมีมันฝรั่งจ้ะมีมีบักนาวแล้วก็มีผักสลัดจ้ะ Come si Come si chiama per moglie?
Eh?
Come si chiama per moglie?
Yes, beef steak.
อ๋อของสุกัญญาซื้อ beef steak จ้ะจ้ามากินนำกันเลยจ้าพี่น้อง เนื้อเขาบ่ค่อยสุกได้จ้ะพี่น้อง <laughs> สุกัญญาครั้งแรก ครั้งแรกที่กินน่ะที่กินน่ะเนื้อบ่สุกเด้อจ้ะ <laughs> สุกๆดิบๆจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่มื้อนี้สุกัญญาลืมขากล้องจ้ะพี่น้อง มากินเลยจ้า สเต็กสุกัญญา พี่น้องเบิ่งจ้ะ สเต็กเขาจะเบิ่งผักสลัดเขาเด้อพี่น้อง ผักสลัดเขาอ่านมาใบใหญ่ๆจังซี่เลยจ้ะอันแล้วก็มีบ่มีบ่มีหัวหอมบ่มีผักตั้งโอ อ่า แล้วก็อ่ามีมันฝรั่งอบเนาะจ้ะเนาะแล้วก็บักนาวมาให้ซีกใหญ่ๆจังซี่นะจ้ะแล้วสุกัญญาก็สิบีบบักนาวใส่เนื้อใส่ผักสลัดจ้ะสุกัญญาใส่พริกจ้ะน้อยหนึ่งน้ำมันมะกอกจ้ะพี่น้อง
Ma cosa?
น้ำมันมะกอกมันได้กินของนอกบ้านจ้ะพี่น้อง
Perché Pino?
สลัดกับซอสมะเขือเทศสลัดนอกบ้านสิล่ะจ้ะถ้าบ่จำเป็นสุกัญญาสิบ่มากินข้าวนอกบ้านเด้อพี่น้องสลัดเขาบ่หั่นมาให้เฮาเนาะจ้ะพี่น้องมันกินยาก <laughs> หัวหอมก็บ่มีพี่น้องเอ้ยผักสลัด ผักสลัดสุกัญญาคำยักษ์จ้ะ
Ah sì?
<laughs> เขา no cut เนาะ no cut no no taglia capito สามีสุกัญญาบ่กินผักสลัดสุกัญญากินเองจ้ะต้องปรุงเอาเองพี่น้องใส่บักพริก ใส่มายองเนสใส่ซอสมะเขือเทศจ้ะบีบบักนาวหวด <laughs> ผักสลัดบ่ปรุงเองบ่ปรุงเองก็บ่เป็นตากินพี่น้องเอ้ยเห็นบ่จ้ะ
Eh sì.
<laughs> ผักสลัดเขาบ่มีหยังมาให้เด้อจ้ะใส่บักนาวปรุงเองพี่น้อง <laughs> อันนี้เขากับ patate con forno คือกันจ้ะมันฝรั่งอบเตาอบจ้ะกินกับขนมปังขมิ้นกับผักสลัด
Di pesce.
ฮะ
Le patate sono di pesce.
เจ๊
Già. Buono?
น้ำตาลสิ
Eh, te l'ho detto. I said to you before.
สเต็กสเต็กมัน no อ่ามัน no อ่า with bendo นะ
Sì, è un po' gnocchettino. È stato frullato bene.
พี่น้อง สุกัญญาเฮ็ดเอ่อเฮ็ดสเต็กแซ่บกว่าอยู่ร้านอีกพี่น้อง <laughs> ผักสลัดก็ได้ทั้งสเต็กทั้งสลัดนะจ๊ะอยู่นี่อั่นบ่สู้สุกัญญาเฮ็ดเองอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่ อยู่บ้านแซ่บบ่
ถ้าบ่จำเป็นสุกัญญาบ่มากินข้าวนอกบ้านหรอกจ้ะ <laughs> มันบ่ถูกใจสุกัญญาจ้ะ <laughs>
เรียนรู้ una can. เรียนรู้una can.
อืม ปา ตา
Bevi un po', no? Bevi un po', scusa.
ปาตา patate io fai bene molte นะ
Ascolta, le patate lasciale stare. Eat before la carne.
สามีสุกัญญาจมูกดี
Eh, c'ho il palato fino, cazzo.
ด้วยจ้ะ สามีสุกัญญาจมูกดีดีจ้ะ Marito,
C'era poco. Eh,
ah, ah, come ah, mangiare? Buona, delicioso o no? <laughs>
veramente mancava un po' di sale, la carne era abbastanza steccosa, l'impanatura era un pelino morbida, morbida.
จ้า วัฒนธรรมคนอิตาลีเนาะจ้าหลังจากเขากินอ่าอาหาร หลังจากเขากินอาหารแล้วก็ก็สิกินกาแฟตามท้ายเนาะจ้าเนาะจ้ามามาดื่มกาแฟกับสามีสุกัญญาด้วยจ้า อ๋อ เดกาแฟนาโตมาเคียโตสันจ้า Buona marito oggi.
Sempre non. Chai, chai.
<laughs>
Non so neanche.
จ้าพี่น้องบัดนี้สุกัญญาก็จะไปจ่ายเงินแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวอันอันเฮาไปปิดอ่ารายการนอก นอกร้านนะจ้าเพราะว่าในร้านเขาสิว่าเขาสิหัวเราะสุกัญญาในการที่เสียงดังจ้า <laughs> จ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องมาเที่ยวเนาะจ้าก็จะได้รู้วัฒนธรรมคนอิตาลีเนาะจ้าคนอิตาลีอ่าอ่าบ่คือบ้านเราเด้อจ้าอ่าเขามานั่งโต๊ะแบบนี้สองคนเขาก็ต้องอ่าจ่ายค่าค่าโต๊ะนั่งเด้อจ้านะคะอันนี้เขาจะอ่าจ่ายค่าโต๊ะนั่งหนึ่งยูโรห้าสิบเนาะจ้าสองคนก็สามยูโรเนาะจ้าแล้วสุกัญญาก็มีเบียร์คนละแก้ว สุกัญญาแก้วน้อยของสามีสุกัญญาแก้วใหญ่อ่า เบียร์เบียร์เขาก็สิสี่ยูโรห้าสิบจ้ะสี่ยูโรห้าสิบนะจ๊ะแล้วก็ของสุกัญญาแก้วน้อยสองยูโรห้าสิบนะจ๊ะแล้วก็อ่าสเต็กอ่าสุกัญญานั่นยี่สิบยูโรจ้ะพี่น้อง
Caspita.
เอออ่า
Isip, andiamo Isip.
เฟอ่าของงานสามีสุกัญญาสิบห้ายูโรจ้ะพี่น้องบัดทีนี้ก็อ่ากาแฟสองยูโรจ้ะสองแก้วก็สี่ยูโรจ้ะพี่น้อง รวมแล้วทั้งหมดสี่สิบเก้ายูโรจ้ะพี่น้อง <laughs> แพงบ่จ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้าบ้านเฮากินบ่ต้องอ่านบ่ต้องจ่ายอ่าบ่ต้องจ่ายค่าโต๊ะเนาะจ้ะเรียนรู้ฮู้นำกันนะจ้ะพี่น้องจะได้รู้เวลามาเที่ยวเมืองอิตาลีเนาะจ้ะจ้าเป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง หลังจากที่สุกัญญาพาพี่น้องไปกินอ่าอาหารในร้านอาหารนะจ้ามาเบิ่งเด้อจ้าอ่าอ่าว่าวัฒนธรรมคนอิตาลีเขาอ่าในร้านอาหารเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้าเนาะจ้าพี่น้องบัดนี้เราก็มาเรียนรู้ฮู้คำศัพท์นะจ้าเนาะว่าในร้านอาหาร เขาเอิ้นว่าจั่งใดแน่เนาะจ้าเนาะจ้าคำศัพท์คำแรกนะจ้ามื้อนี้ร้านอาหารร้านอาหารคนอิตาลีสิเอิ้นว่า ristorante ristorante แปลว่าร้านอาหารนะจ้าสองจ้าพนักงานเสิร์ฟจ้าพนักงานเสิร์ฟคนอิตาลีเอิ้นว่า cameriera cameriera แปลว่าคนเสิร์ฟนะจ้าสามจ้าการสั่งอาหารนะจ้าการสั่งอาหารคนอิตาลีสิเอิ้นว่า ordina cibo ordina cibo สี่จ้าสเต็กเนื้อนะจ้ามื้อนี้สุกัญญากิน สเต็กเนื้อคนอิตาลีสิเอิ้นว่า bistecca di manzo ห้าจ้าโต๊ะจ้าโต๊ะโต๊ะที่เราไปนั่งกินอาหารนะจ้าคนอิตาลีสิเอิ้นว่า tavolo tavolo หกจ้าเก้าอี้จ้าเก้าอี้คนอิตาลีสิเอิ้นว่า sedia sedia เจ็ดจ้าเบียร์จ้าคนอิตาลีสิเอิ้นว่า birra birra แปดจ้ามันฝรั่งคนอิตาลีเขาก็สิเอิ้นว่า patate patate ขนมปังจ้าขนมปังคนอิตาลีก็สิเอิ้นว่า pane pane สิบจ้าผักสลัดจ้าผักสลัดคนอิตาลีสิเอิ้นว่า insalata insalata จ้าพี่น้องเป็นยังไงแน่จ้า หลังจากที่อ่า Sukanya พาพี่น้องมาเรียนรู้ฮู้นำกันเรื่องร้านอาหารนะจ้า แล้วก็มารู้คำศัพท์อ่าร้านอาหารกับอ่าคนอิตาลีเขาเอิ้นอีหยังเนาะจ้าเนาะ จ้าพี่น้องถ้ามักคลิปนี้จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Sukanya Channel เรียนรู้ฮู้นำกันนะเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sukanya เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะจ้า จ้าขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะจ้า จ้ามื้อนี้ก็เท่านี้นะจ้าสวัสดีจ้า เช้าเช้าเช้า